สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะฮะพบกันอีกครั้งใน YouTube Channel โหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะฮะคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรก่อนจะไปรับชมกันนะครับฝากประชาสัมพันธ์สักสองเรื่องนะฮะแจ้งให้ทราบ ท่านที่ประสงค์จะดูดวงกับผมนะใต้คลิปนะครับผมมี ไอ ดี ไลน์ ให้นะนะครับสามารถดูได้ที่ใต้คลิปนะครับกับอีกวิธีหนึ่งนะครับผมมี คิว อาร์ Code ไว้ให้ตลอดทั้งคลิปเลยเพราะฉะนั้นนะสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอติดต่อเข้ามาดูดวงกันได้นะครับเรื่องที่สองเนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปดาวใหญ่ย้ายคือดาวพฤหัสที่ผ่านมาแล้วผมไม่ได้ทำคลิปดวงประเทศไทยนะครับสาเหตุก็เพราะว่า กลัวจะตื่นตระหนกกันนะครับคือดวงประเทศไทยยังเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอีกอย่างหนึ่ง พูดไปแล้วเนี่ยมันจะมีแค่บางคนเท่านั้นแหละที่อาจจะสัมดวงของของตัวเองเนี่ยจะปรับเข้ากับสถานการณ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ผมไม่ได้พูดไม่ได้ทำคลิปออกมาถ้าสมมุติว่ามันมันเป็นเรื่องการพูดถึงอนาคตอะนะในปัจจุบันเราพูดไปอ่ะมันยังไม่เกิดขึ้นแล้วมันเกิดความตื่นตระหนกขึ้นมาเนี่ยผมมาถูกดำเนินคดีสบายเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ถ้าท่านไหนเนี่ยดูดวงส่วนตัวกับผมแล้วอยากรู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงผมจะอธิบายให้ฟังแล้วก็จะบอกให้ว่าวิธีการดำรงชีวิตหรือการแก้ไขปรับปรุงดวงชะตาให้อยู่ได้ในสถานการณ์แบบนี้นะครับจะอยู่ไง เอาเป็นว่าผมพูดมาหลายครั้งว่าดวงประเทศไทยจะยังไม่ดีอีกประมาณสักสองปีนะครับโดยประมาณนะเพราะฉะนั้นน่ะก็พยายามนะครับ สร้างบุญสร้างบารมีทำบุญทำทานกันให้เยอะๆนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้มากโรคภัยจะยังไม่หายไปยังมีและอาจจะมี ของใหม่ขึ้นด้วยนะครับ ระมัดระวังกันกันละกันขอพูดแค่นี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเข้าดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคมกันดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันที่น่ารักทุกท่านนะฮะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยนะจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันนะฮะชาวลัคนาราศีกันเนี่ยผมทิ้งท้าย ไว้ตั้งแต่เมื่อ เอ่อคลิปเดือนเมษายนแล้วว่าเดี๋ยวดาวพระพุธเนี่ยจะเดินไม่ดีสองเดือนเต็มๆเลยนะสองเดือนเต็มๆเนี่ยก็จะมีเดือนพฤษภาแล้วก็เดือนมิถุนาดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวนะเดินไม่ดีแบบนี้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยจะทำอะไรก็ต้อง ฟังดวงชะตาตัวเองด้วยไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าอยากทำอะไรก็ทำนะครับไม่ได้นะเดี๋ยวจะมีเรื่องมีราวซะเปล่าๆนะครับคือดวงดาวประจำตัวดวงมันแตกอ่ะเออนะแล้วก็ มันเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยช่วงนี้ก็มีโอกาสแบบเรื่องงานเนี่ยจะจะไม่ค่อยดีก็ได้เอาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าเดือนนี้นะครับมีดาวย้ายน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันที่ดาวที่มันหยุดนิ่งอยู่กับที่ก่อนนะครับดวงแรกเลยนะที่จะพูดถึงเนี่ยไม่พูดไม่ได้ที่มันอยู่นิ่งอยู่กับที่ทั้งเดือนเลยคือดาวพระพุธ และจะอยู่อย่างเงี้ย ทั้งเดือนพฤษภาแล้วก็เดือนมิถุนาสองเดือนติดกันเลยนะครับพระพุธเนี่ยไปเป็นเก้าแก่ลัคนาไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยนะฮะ เป็นพินทุบาท ความหมายของพินทุบาทเนี่ยคือดวงมันแตกดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันมันแตกมันร้าวนะครับแต่ก็เอานะมันไม่ได้แตกละเอียดยิบนะมันแค่แตกมันร้าวนะครับชาวลัคนาราศีกันเนี่ยนะ จะพูดจะจาอะไรในช่วงเวลานี้นะครับ ต้องระมัดระวังคำพูดให้ดี อาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยลำบากเดือดร้อนนะครับเกิดความแตกแยกความแตกแยกไม่ใช่สังคมแตกแยกนะ <laughs> สังคมเอาแตกเราเอาแยกเราออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ เรื่องงานก็ด้วยนะครับ เพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยนะนอกจากเป็นดาวประจำตัวแล้วนี่ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยมีโอกาสนะครับชาวลัคนาราศีกัน ถ้าจะทะเลาะกับคนอื่นมีความขัดแย้งตามน้ำไปก่อนอดทนนิดนึงสองเดือนเองระงับยับยั้งชั่งใจอารมณ์ตัวเองให้ดีอย่าเพิ่งไปทะเลาะกับคนอื่นเขาเดี๋ยวเขาจะไม่เอาเราไว้จะยุ่งมันจะแย่นะครับแต่ว่า จะว่าไปเนี่ยในเดือนพฤษภาคมนี้ก็ไม่ได้ร้ายแรงมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีดาวช่วยนะครับ อาจจะเต็มที่ก็คงเรา อาจจะแบบเป็นเป็นที่เหม็นขี้หน้าของคนอื่นเขาอะเออมันเป็นลักษณะนั้นน่ะนะครับ แต่เดี๋ยวดาวอะไรจะมาช่วยเดี๋ยวไปว่ากันตอนหลังนะครับดาวพระพุธหยุดนิ่งอยู่กับที่แล้วดาวต่อไปดาวพระอังคารครับดาวพระอังคารคือดาวเจริญศาสตร์ชะนะครับแล้วก็ดาวเจริญมรณะด้วยโคจรเข้าไปในเรือนกัมมะนะครับชาวลัคนาราศีกันช่วงนี้นะก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะครับทั้งในระยะใกล้แล้วก็ในระยะไกลนะครับ มีโอกาสติดต่อพูดคุยกับคนในสังคมต่างๆแต่ผมมองว่ามันชาวลัคนาราศีกันเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเรื่องของการไปคุยการไปติดต่ออย่างน้อยๆเนี่ยชาวลัคนาราศีกันดาวประจำตัวเป็นพระพุธอะ เรื่องการพูดการจาเป็นคนพูดจาดีเป็นคนพูดจาแล้วมีความสามารถในการสื่อสารเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นที่ไว้วางใจของคนอื่นๆนะครับราศีอื่นๆเลยแหละเออที่จะมอบหมายความไว้วางใจในการติดต่อสื่อสารให้ชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้ ก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางติดต่อกับคนนั้นคนนู้นคนนี้ได้รับการมอบหมายอะไรอย่างเงี้ยครับระวังให้ดีเรื่องการพูดจาอย่างที่ผมบอกนะพระพุธเนี่ยเป็นพินทุบาทจะสื่อสารพูดคุยกับใครอะระวังอารมณ์ให้ดีแล้วก็อย่าไปทำให้เกิดความแบบ ทะเลาะเบาะแว้งอะคนอื่นนะเอออันนี้เราจะเสียเปรียบเขาเพราะว่าเราอะดาวมันเดินไม่ดีนะครับต่อไปนะครับดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่อีกก็คือดาว เอ่อพระเสาร์นะครับ ดาวเอาดาวพระพฤหัสก่อนดีกว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยคือดาวเลขห้าดาวพฤหัสคือดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนปัตตนิพันธุคือญาติตระกูลนะครับ เอ่อที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ปัตตานีคือคนรักคู่ครองคู่สัญญา partner หุ้นส่วนต่างๆนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนอริเอาอย่างนี้มันมีทั้งข้อดีข้อเสียพระพฤหัสไปอยู่ในเรือนอริเนี่ย เอาเรื่องใกล้ตัวก่อนคือชาวลัคนาราศีกันเนี่ยนะเอ่อคนรักคู่ครองนะครับหรือ เอ่อคนในบ้าน รวมไปถึงเรื่องของตัวบ้านด้วยเนี่ยนะ อาจจะมีความเขาเรียกว่าอะไรมีปัญหามาให้เราเนี่ยต้อง ช่วยแก้ไขหรือให้เราต้องปวดหัวหรือให้เราต้องไปช่วยแบบช่วยรับผิดชอบอ่ะเอออะไรประมาณเนี้ยอยากให้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยใจเย็นนะครับแล้วก็ค่อยๆแก้ไขปัญหาเพราะอย่างน้อยเนี่ยนะดาวพระพฤหัสเนี่ยก็เป็นดาวสุภเคราะห์นะครับแล้วก็เป็นดาวประธานสุภเคราะห์ด้วยคือในบรรดาดาวทั้งเก้าดวงสิบดวงเนี่ย ดาวพฤหัสถือเป็นดาวประธานที่ดีที่สุดนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนอริก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีกันเนี่ยจะมีความคิดความอ่านความสามารถในการแก้ไขปัญหาผ่านผ่าอุปสรรค ออกไปได้ด้วยดีนะครับถึงแม้ว่าเรื่องปัญหาทั้งหมดจะไม่เรื่องของเราเป็นเรื่องของญาติเป็นเรื่องของคนรักคู่ครองเป็นเรื่องของคนในครอบครัว ยังไงยังไงเนี่ยนะ ก็ต้องมาให้เราเนี่ยช่วยดูแลแก้ไขเพราะว่าช่วงนี้ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอริสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาดีได้การยอมรับได้การนับถือนะครับ ไม่ต้องไปกังวลอะไรคือในเสียมันมีดีแต่ว่าก่อนจะได้ดีมันต้องมีเรื่องเสียๆมาให้ก่อน <laughs> โอ้ยเซ็งจริงเลยเพราะผมก็เป็นคนราศีกันนะเออนั่งดูเองก็ สองเดือนเลยนะนะครับต่อไปนะครับคือดาวพระเสาร์นะครับที่โคจรหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับพระเสาร์เนี่ยโคจรอยู่ในเรือนปุตตะเป็นเกษตรแต่ก็เป็นพินทุบาทด้วยโห ดาวเสียเยอะจริงๆเลยเดือนนี้นะครับแต่ว่าพระเสาร์เนี่ยจะเป็นพินทุบาทอยู่แบบนี้นานสองปีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องคิดมากเลยนะครับมันยังไงต้องอยู่กับมันนะอีกนานนะคือจะให้อดทนกับดาวพระเสาร์ไม่ต้องทนหรอกต้องหาวิธีปรับตัวอยู่กับมันดีกว่าแต่อย่างน้อยๆนะพระเสาร์เนี่ยนอกจากเป็นพินทุบาทมันยังเป็นเกษตรไงมันก็ยังมีเอ่อ มีความดีงามอยู่ในตัวดาวยังคงสนับสนุนส่งเสริมให้เราอยู่นะครับมันดียังไงชาวลัคนาราศีกันเนี่ยดาวพระเสาร์เป็นเกษตรด้วยเป็นพินทุบาทด้วยเนี่ยนะครับ อะไรที่เราจะเริ่มต้นใหม่ๆปัญหาใหม่ๆความยุ่งยากที่เกิดขึ้นอะไรเนี่ยนะครับจะสร้างความปวดหัวสร้างความวุ่นวายให้กับเราคิดจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่คิดจะสร้างสรรค์อะไรดีๆขึ้นมาเนี่ยทำได้ยากทำแล้วโอกาสที่ประสบความสำเร็จยากมากนะครับหรืออาจจะไม่ประสบความสำเร็จเลยเนี่ยก็มีความเป็นไปได้แต่ว่าข้อดีเนี่ยของดาวพระเสาร์ที่เป็นเกษตรเนี่ย ชาวลัคนาราศีกันช่วงนี้จะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมีครีเอทีฟมี ความคิดที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะความคิดที่บรรเจิดอ่ะเออมันมันมากกว่าคนอื่นนะครับแล้วก็เป็นแนวทางที่ดีเป็นแนวทางที่มันมีความเป็นไปได้แต่ว่า ความเป็นความเป็นดาวเสาร์ต่อให้เป็นเกษตรแค่ไหนเนี่ยมันก็ต้องไม่ง่ายอ่ะมันต้องยากมันต้องหนักมันต้องเหนื่อยมันต้องแบบใช้เวลาระยะเวลานานเนี่ยมันเนี่ยดาวพระเสาร์จะเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกันจะทำอะไรก็ตามแต่ขอให้อดทนดาวพระเสาร์เนี่ยโดดเด่นมากถ้าอดทนนะครับอดทนผ่านผ่าเรื่องนี้ไปได้เนี่ยสิ่งดีๆจะตามมาจากสิ่งที่เราอดทนมันมาได้ดาวพระเสาร์ที่เป็นเกษตรเนี่ยโอ้โหจะส่งกำลังให้กับชาวลัคนาราศีกันเนี่ยอย่างดีเลยทีเดียวนะครับหรืออีกมุมนึงนะชาวลัคนาราศีกันเนี่ยถ้าไม่อยากให้แบบ สิ่งใหม่หรือสิ่งสร้างสรรค์หรือครีเอทีฟของเราที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยมันยากมันมีอุปสรรคเนี่ยนะมันก็มีอีกวิธีหนึ่งถ้าแนวคิดของเราเนี่ยเป็นเรื่องเก่าที่เราเอามาทำใหม่เป็นเรื่องเก่าที่เราเอามาแก้ไขปรับปรุงให้เป็นเรื่องใหม่แบบนี้จะส่งผลที่ดีมากกว่าให้กับชาวลัคนาราศีกันนะครับ ฟังผมแล้วเนี่ยเอาไปลองปรับใช้ดูนะลองนึกดูนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้ คิดอยากทำอะไร อยากจะสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมามีเรื่องราวใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยติดปัญหาไหมปัญหามันเยอะไหมเอ่ออุปสรรครอบตัวเนี่ยมันเยอะทำไปแล้วเนี่ยมีแต่เรื่องที่แบบมันไม่น่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าถ้ามันใช่อย่าเพิ่งย่อท้อทำไปก่อนวิธีปรับแก้ความคิดก็อย่างที่ผมบอกลองดูว่าสิ่งที่เราทำใหม่เนี่ย เรื่องนั้นนั้นที่เราทำมีคนอื่นเขาคิดไว้ก่อนแล้วยังมีคนอื่นเขาทำทำไปก่อนแล้วหรือยังลองเอาคนที่เขาคิดไว้ก่อนทำไว้ก่อนมาก๊อปปี้เลยนะครับและปรับปรุงตามแนวคิดของเราเองแบบนี้จะส่งผลที่ดีกับชาวลัคนาราศีกันความสำเร็จจะมาได้ง่ายขึ้นนะครับต่อไปดาวที่นิ่งๆอยู่ที่อีกก็คือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับโคจรอยู่ในเรือนสุภะเป็นนิจพระเสาร์เป็นดาวเออพระราหูสิไม่ใช่พระเสาร์พระราหูดาวเลขแปดเป็นดาวเจริญอาริโคจรไปอยู่ในเรือนสุภะเป็นนิจอันนี้ส่งผลดีนะคือดาวเจริญอาริ ไปอยู่สุภะคืออุปสรรคปัญหามันสงบนะครับมันไม่ค่อยจะมีอุปสรรคปัญหา ในตัวเองอะนะไม่ค่อยมีมันอยู่ห่างไกลสุภะคือห่างไกลสุภะคือชื่อเสียงความสำเร็จแต่อีกมุมนึงนะชาวลัคนาราศีกันเนี่ยอุปสรรคปัญหาหรือเรื่องราวความวุ่นวายความเสียหายเงี้ยอาจจะนำมาซึ่งชื่อเสียงให้กับชาวลัคนาราศีกันก็ได้นะครับมันก็ตีความได้เหมือนกันแต่แหมชาวลัคนาราศีกัน คือเอาจริงอะผมเองก็ไม่อยากได้หรอก มีปัญหาก่อนค่อยมีความสำเร็จใครๆก็อยากประสบความสำเร็จก่อนเสมอจริงไหมแต่ว่ามันช่วยไม่ได้ อีกอย่างนึงนะ ความสำเร็จเนี่ยหรือปัญหาหรือคือคนเรามันจะแบบมันจะสมบูรณ์ได้เนี่ยถ้าเราฝ่าฟันปัญหาหรือฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ความสำเร็จมันจะยิ่งใหญ่สวยงามแล้วมันจะเรียกว่าประสบการณ์ที่ดีนะครับ เดือนนี้มีดาวย้ายสามดวงแค่สี่วันนะครับไปทีละดวงวันแรกนะครับวันที่หกพฤษภาคมหกพฤษภาคมเนี่ยดาวพระศุกร์ย้ายครับดาวพระศุกร์เนี่ยคือดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือการเงินและดาวเจ้าเรือนสุภะชื่อเสียงความสำเร็จนะครับไปอยู่ในเรือนสุภะเป็นเกษตรเนี่ยคือตัวช่วยที่จะมาช่วยดาวพระพุธที่ผมบอกเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจริญการเงินและเป็นดาวเจริญสุภะโคจรเป็นเกษตร ชื่อเสียงความสำเร็จของตัวเองยังมีอยู่นะ พระพุธเนี่ยที่ผมบอกว่าไปอยู่ในเรือนสุภะเป็นพินทุบาทดวงตัวเองแตกแต่อย่างน้อยชาวลัคนาราศีกันเนี่ยพระศุกร์อ่ะยังเดินเป็นเกษตรเดินในตำแหน่งที่ดีนะยังมาคุ้มครองคุมโชคให้กับชาวลัคนาราศีกัน อย่างน้อยๆยังเป็นคนที่มีเครดิตมีชื่อเสียงมี power มาอยู่ก่อนยังคงทำให้คนอื่นเนี่ยเกรงอกเกรงใจเรื่องราวไม่ดีที่จะเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยๆเราก็ยังมีเครดิตเก่าๆนะครับที่ยังช่วยประคับประคองเราให้ผ่านเหตุการณ์นั้นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ อาจจะทำให้ปัญหาทั้งหลายแหล่เนี่ยนำมาซึ่งรายได้นำมาซึ่งการเงินเนี่ยก็มีความเป็นไปได้แต่ว่าให้อดทนใจเย็นๆอย่าเพิ่งมีปากมีเสียงกับคนอื่นมันมันจะพานพาให้เรื่องที่ไม่ดีเข้ามาร่วมด้วยนะครับต่อไปดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่สิบสามพฤษภาคมนะครับวันนี้ดาวพระเกตย้ายดาวพระเกตย้ายไปไหน โอ้เหมือนมาซัดเลยนะ ย้ายเข้ามาอยู่ในตนุรักษ์ฮะของชาวลัคนาราศีกันครับชาวลัคนาราศีกันเนี่ยนะอารมณ์จะไม่ค่อย ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับความเครียดความกังวลความวุ่นวายใจเนี่ย จะมาค่อนข้างเยอะอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาเนี่ยจริงๆอันนี้เรื่องนี้ต้องเตือนชาวลัคนาราศีกันว่าต้องแยกแยะนะครับเรื่องอารมณ์ก็เรื่องอารมณ์อย่าให้ไปกระทบกับเรื่องเหตุผลของงานเรื่องของงานอย่าให้มากระทบอารมณ์ส่วนตัวตัวเองดาวพระเกตมาอยู่อย่างเงี้ยความเครียดความกังวลอะไรเนี่ยมันจะตามมาด้วยนะครับ ก็แนะนำให้สวดมนต์นั่งสมาธิออกกำลังกายเยอะๆแต่ดูท่าแล้วคงไม่มีเวลาออกอ่ะปัญหามันเยอะต้องมานั่งแก้ไขก็สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วกันแล้วก็ จะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยถ้าเป็นไปได้ทำให้ตัวเองเหนื่อยเดินขึ้นลงบันไดอะไรอย่างเงี้ยทำได้ก็ทำเพราะว่ากลางคืนดึกดึกดื่นดื่นเงี้ยมันเหนื่อยมากอาบน้ำเสร็จนอนสบายมันจะได้หลับสนิทนะครับ พระเกตเนี่ยอยู่ในตลุลักษณ์แบบนี้เนี่ยข้อดีอีกข้อหนึ่งก็มีนะชาวลัคนาราศีกันเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ท่านน่ะพึ่งพาอาศัยลางสังหรณ์ได้แบบไม่ต้องมีเหตุผลแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้คือคนลัคนาราศีกันจะเป็นคนมีเหตุผลในตัวนะ จะไปเชื่อลางสังหรณ์ทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็ไม่ใช่แต่ว่ามันหมายความว่าถ้ามันมีความรู้สึกว่ามันจะใช่ลองหาเหตุผลสักนิดนึงว่าอะไรที่พอสนับสนุน ลางสังหรณ์นั้นน่ะให้มันมีเหตุผล ให้มันสามารถ ผ่านผ่านอุปสรรคอะเรื่องราวเหล่านั้นนะไปได้ด้วยดีเพราะว่าอย่างน้อยๆชาวลัคนาราศีกันช่วงนี้ดวงประจำตัวเนี่ยเป็นพินทุบาทเพราะนั้นอะไรที่ไม่มีเหตุผลอะไรที่แบบใช้ลางสังหรณ์หรือความรู้สึกอย่างเดียวเนี่ย มันจะเป็น <laughs> มันทำให้เราเนี่ยเป็นคนแบบไร้เหตุผลเนี่ยไร้เขาเรียกว่าไม่มีเหตุผลไม่มีที่มาที่ไปคือ มันไม่เอาความรู้มาเอาความรู้สึกจะกลายเป็นคนที่มีอารมณ์เหนือเหตุผลเนี่ยมันจะไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเชื่อความรู้สึกของตัวเองก่อนที่เราจะฟันธงตัดสินใจมันลงไปเนี่ยเราหาเหตุผลมาสนับสนุนความรู้สึกตรงนั้นหน่อยว่าความรู้สึกของเรานั้นนะมีเหตุผลอะไรที่มันถูกต้องมันชอบแล้วว่าจะต้องว่าทำแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบนี้จะทำให้เรื่องราวทั้งหลายแหล่เนี่ยมันยังพอผ่านไปได้นะครับในช่วงสองเดือนนี้นะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกก็คือในวันที่สิบห้าพฤษภาคมครับดาวพระอาทิตย์ย้ายดาวพระอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเข้าไปในเรือนสุภะ มันมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นแหละนะครับแต่ว่าเอาหนักพระศุกร์มันเดินดีมันเข้มแข็งมันยังแบบรองรับทั้ง ดาวพระพุธรองรับทั้งดาว พระอาทิตย์ได้นะแล้วก็ มันก็จะมีดาวพระราหูด้วยโอ้โหเต็มเลยในเรือนสุภะเอาหน่า คิดว่าเดือนพฤษภาเนี่ยผ่านไปได้ขออย่างเดียวใจเย็นๆนะครับแล้วก็สุดท้ายละอันเนี้ย น่าเหนื่อยวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับพระศุกร์ย้ายพระศุกร์คือตัวช่วยที่ทำให้เรื่องราววุ่นวายทั้งหลายเนี่ยมันเบาบางลงแต่เรื่องของเรื่องก็คือว่าดาวพระศุกร์เนี่ยจะโคจรย้ายนะสิครับในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาตัวช่วยหนีไปแต่ว่าหนีไปอยู่ไหนไปอยู่ในเรือนกัมมะนะครับ คือก็มีโอกาสที่จะมีรายได้ มีการงานมีเงินจากการงานที่เราทำหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นจากการงานที่เราทำเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับ อุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยผมเรียนตรงๆว่าในช่วงสองเดือนนี้ ถ้าไม่เข้าไปคลุกคลีอยู่ในออฟฟิศที่ทำงานเนี่ยก็ ออกมาลุยข้างนอกดีกว่าอย่างน้อยๆนะให้ความวุ่นวายเนี่ยมันอยู่นอกที่ทำงานนะอย่างน้อยๆมันก็ลด pressure นะครับลดความกดดันลดแรงเสียดทานเนี่ยลงไปได้เรื่องราวมันจะได้ไม่ต้องมาถึงตัวชาวลัคนาราศีกันมากนักเดือนนี้มีแต่เรื่องเตือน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 นะจริงๆก็สองเดือนน่ะผมดูไปถึงสิ้นปีแล้วชาวลัคนาราศีกันเนี่ยให้ดีจริงๆอ่ะ ก็คงจะเป็นเอ่อกรกฎาสิงหากันยาสามเดือนนี้ดีมากดีมากจริงๆเพราะนั้นน่ะพฤษภามิถุนาเป็นเดือนที่ทนก่อนนะครับทนไปก่อนเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองดูอีกศาสตร์หนึ่งดีกว่าคือไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีกันบ้างกับดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ผมจะเปิดสิบใบนะนะครับ เอาล่ะจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยลุ้นยังเลย <laughs> ใบที่หนึ่งนะครับเป็นโอ้ The Emperor นะครับใบที่สองนะครับเป็น เอ่อ The Hierophant นะครับใบที่สามนะครับเป็นสองเหรียญนะครับ ใบที่สี่นะครับคือ Queen of Pentacles นะครับใบที่ห้านะครับเป็นหกถ้วยอ้าวใบที่เจ็ดนะครับเออหกสี่เป็นสองถ้วยนะครับ ใบที่เจ็ดนะครับคือ เอ่อ Queen of King of Cups นะครับใบที่เท่าไหร่ละแปดนะครับเป็น สามเหรียญใบที่เก้านะครับคือ Queen of Cups นะครับพูดไพ่ใหญ่ออกมาเยอะมากเลยใบสุดท้ายนะครับใบที่สิบครับเป็น ห้าถ้วยครับโอ้โหจบท้ายเป็นห้าถ้วยไว้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอากล้องมาซูมที่ไพ่แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับ เอาละครับนี่ก็คือหน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีกันนะ ไพ่เนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะดีนะ ซึ่ง เอ่อมาให้กำลังใจชาวลัคนาราศีกันเลยนะครับ คือถ้าพูดถึงเรื่องดาวเมื่อกี้ผมอาจจะพูดแล้วแบบฟังดูโหยเหนื่อยจังเลยชาวลัคนาราศีกันแต่ไพ่เนี่ยดีนะค่อนข้างที่จะดีนะ แต่ว่าในความหมายที่ดีตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับจะมาบอกว่า เอ่อชาวลัคนาราศีกันยังต้องแบบยังต้องอดทนอยู่นะ คือคือภาพรวมอ่ะก็คงยังต้องอดทนอยู่ยังมีเรื่องที่แบบอึดอัด มีเรื่องที่เอ่อยังคงมีเรื่องผิดหวังอยู่บ้างนะครับ เอาใบแรกก่อนนะชาวลัคนาราศีกันเนี่ยไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ The Emperor ไพ่ The Emperor เนี่ยคือราชานะครับ ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่หรือไพ่กษัตริย์ คือ <coughs> The Emperor เนี่ย เป็นกษัตริย์ของไพ่ทั้งปวงนะครับ แต่ว่าความหมายของกษัตริย์เนี่ยคือชาวลัคนาราศีกันนะยังคงเป็นที่ยอมรับนะ ยังคงเป็นที่นับถือนะ ยังคงเป็นอะไรที่มีความมั่นคงเข้มแข็งในตัวเองนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยต้องรู้ด้วยว่ายังไว้วางใจใครไม่ได้ ยังไว้วางใจสถานการณ์เนี่ยไม่ได้นะครับไพ่ The Emperor เนี่ยที่เห็นเนี่ยคือไพ่ราชานะครับ มีไม้คทานะครับ มี เอ่อผลไม้มีส้มเนี่ยนะครับ สวมมงกุฎนั่งอยู่บนบัลลังก์แต่เห็นว่าภายในสวมชุดเกราะเห็นไหม ภายในเนี่ยสวมชุดเกราะนะ นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีกันเนี่ยคือไพ่ The Emperor ยังคงมีความระมัดระวังตัวตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันก็ยังคงเป็นช่วงที่ยังต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีในเรื่องของอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ อุปสรรคปัญหาเนี่ย นะครับ น่าจะมาจากเอ่อเรื่องที่เรา เรา ต้องการเรื่องที่เราอยากได้คำมั่นสัญญาต่างๆเนี่ยพวกนี้มันมันยังไม่เกิดขึ้นนะครับ มันยังคงแบบยังคงไปแค่คำมั่นน่ะมันยังไม่มีการปฏิบัติจริงๆอ่ะเออมันคงเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอ้โหเรื่องการเงินเนี่ยยังคงแบบเป็นอะไรที่ ยังไม่จัดว่าดีนะ แต่เอาเป็นว่ายังไม่เสียยังไม่แย่แล้วกัน แล้วก็ไพ่ออกมาแบบนี้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยว่างๆก็ไปทำบุญนะครับ แวะไปทำบุญไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับศาสนาของตนเองเนี่ยถ้าถ้าเป็นคนพุทธก็ไปถวายสังฆทานไปทำสังฆทานบ้าง ใส่บาตรบ้าง จะส่งผลที่ดีกับเรื่องการเงินให้กับชาวลัคนาราศีกันนะครับ แล้วก็ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่มองว่า ดีนะครับ คือคนรักคู่ครองผู้ญาติผู้ใหญ่เนี่ยยังคงให้การสนับสนุนชาวลัคนาราศีกัน เป็น backup ที่ดีให้อย่างดีนะครับ หรืออาจจะมี หุ้นส่วน partner หรือผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนชาวลัคนาราศีกันอยู่ ยังคงเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีกันเนี่ย ยังยังได้รับแรงสนับสนุนที่ดีจากญาติผู้ใหญ่ถึงแม้ว่ารอบๆข้างเพื่อนนะครับ สังคมเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกที่หรือหรือมีมองว่าเราเนี่ย ไม่ค่อยจะถูกโฉลกเท่าไหร่กับกับตัวเขาอะเออแต่ว่าผู้หยงผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะครับหุ้นส่วนของเรายังคงให้การสนับสนุนเราดี เรื่องนี้ก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับ ตัวใหญ่ดีอะตัวเล็กตัวน้อยอะก็เดี๋ยวค่อยๆให้สถานการณ์มันผ่านไปเนี่ยเรื่องเพื่อนสังคมเนี่ยเขาเขาไม่โอเคกับเราอยู่แล้วนะครับ ยังไงยังไงก็ ต้องต้องระมัดระวังคำพูดคำจาตัวเองให้ดีแล้วกัน อย่าไปคิดว่า ญาติผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแล้วเราจะกร่างทำอะไรก็ได้นะนะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะมีรายได้จากทางไกลนะครับ มาบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ได้มากไม่ได้มายนะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับ โดยเฉพาะท่านไหนที่ ผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชานะครับของตัวเองเป็นผู้หญิงเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเขาก็ให้การสนับสนุน support นะครับ แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เราเนี่ยยังคงแบบมีกำลังใจเนี่ยอยู่ต่อไปได้นะครับ ทั้งในเรื่องของกำลังใจเรื่องของการเงินเลยทั้งสองอย่างนะครับ เรื่อง อื่นๆเนี่ยความเรื่องใหม่ๆเรื่องความคิดสร้างสรรค์เรื่องอะไรพวกนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ที่ดีแหละยังคงได้รับการเอาใจใส่อยู่เอาง่ายๆชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ย เดือนพฤษภาคมเนี่ยถ้าจะมีปัญหาจริงๆนะครับก็คงเป็นแค่คนรอบข้างเพื่อนกลุ่มสังคมนะครับแต่ว่าครอบครัว คนรักคู่ครอง ญาติผู้ใหญ่รวมไปถึงผู้บังคับบัญชา บริวารยังคงให้การสนับสนุนเราอยู่ยังคงให้เราเนี่ยทำงานเดินหน้าต่อไปได้นะครับ เสียอย่างเดียวคือชาวลัคนาราศีกันย์อย่าเพิ่งท้อแท้กันละกันอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งสิ้นหวังอย่าเพิ่งคิดว่าโหยมันเหนื่อยจังเลยอะไรอะไรมันก็ไม่ดีไม่ได้นะครับ ไพ่ The Emperor อยู่นี่ชาวลัคนาราศีกันย์ยังอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็งแข็งแรงมั่นคงจะมาท้อแท้เอาเดือนพฤษภานี้ไม่ได้นะครับเอาล่ะนี่คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ครับสำหรับท่านไหนที่อยากติดต่อมาดูดวงออกแบบลายเซ็นดูฮวงจุ้ยหรืออะไรก็ต่างๆที่เกี่ยวกับดวงชะตารวมไปถึงการแก้ไขดวงชะตาด้วยนะอย่าเรียกว่าการแก้ไขเลย การปรับดวงให้เข้ากับสถานการณ์จะดีกว่าก็ติดต่อมาได้ทาง คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นไว้หน้าจอนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะได้มีอารมณ์อยากจะทำคลิปขึ้นมาบ่อยๆนะนะครับสำหรับในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ